อ้าวเนี่ยนะครับสุกเป็นที่เรียบร้อยนะครับเนี่ยนะครับหนึ่งเมนูนะครับเมนูกุ้งต้มหวานนะครับช่องดูเล Channel นะครับนี่โอ้โห ไปแล้วเอานะครับวันนี้นะครับผมนะครับได้กุ้งมานะครับเป็นกุ้งทะเลนะครับแล้วก็ผมจะมาทำ เมนูนะครับเป็นเมนูผัดหวานนะครับใช้วัตถุดิบอะไรบ้างนะครับไปดูกันนะครับทุกคนไป นี่นะครับวัตถุดิบนะครับที่ใช้นะครับหลักๆก็จะมีกุ้งนะครับแล้วก็นะครับตัวนี้นะครับผมจะใช้เป็นกะทินะครับแล้วก็เป็นกะทิชาวเกาะเฮ้ยถูกแล้วนะครับแล้วก็นี่นะครับใช้เป็นน้ำมันพืชนะครับเอามาเจียมนะครับกับตัวนี้นะครับวัตถุดิบที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับใส่แล้วก็จะหอมมากนะครับเราต้องเอาน้ำมันพืชนะครับมาเจียวกับ หอมแดงก่อนนะครับไปลงมือทำกันเลยนะครับ ขั้นแรกนะครับ เปิดแก๊สนะครับนี่นะครับ นะครับตั้งไฟไว้สักพักหนึ่งนะครับพอน้ำมันระเหยหมดนะครับพอหม้อแห้งดีนะครับเราก็ใส่ นะครับนี่ นะครับ น้ำมันพืชนะครับลงไป นะครับเพื่อจะเจียวกระเทียมนะครับให้มันหอมนะครับนี่ ใส่ลงไปนะครับในปริมาณที่เหมาะสม เริ่มร้อนนะครับเริ่มเดือดนะครับแบบเต็มที่นะครับแบบร้อนแรงเราก็ใส่นะครับหอมลงไป นะครับโอ้โหถ่ายเองนะครับยุ่งยากนะครับ พอเจียวนะครับหัวหอมกับน้ำมันพืชนะครับไปสักพักนะครับเริ่มมีกลิ่นหอมนะครับนะเราก็ใส่นะครับเป็นกุ้งลงไปนะครับกุ้งทะเลนะครับเนี่ยนะครับอันนี้มีกุ้งกุลาดำตัวหนึ่งนะครับโอเคนะครับใส่ลงไปนะครับกุ้งทะเลนะครับปริมาณมากนะครับใส่ลงไป นะครับ นะครับนี่เก็บให้หมด นะครับทุกคนดูนะครับนี่เป็นแนวทางนะครับในการทำอาหารนะครับนี่นะครับ ใส่กุ้งลงไปเสร็จนะครับ ก็ตามด้วยนะครับนี่กะทินะครับ ชาวแกะชาวเกาะแห่ถูกแล้วนะครับ นี่นะครับ คนสักนิดหนึ่งนะครับนี่โอเคใส่ลงไปหมดเลยนะครับหมดขวดโอเคนะครับ แล้วก็เราพอกุ้งนะครับเริ่ม จะสุกนะครับเริ่มจะแดงนะครับกะทิเริ่มเดือดนะครับนะเติมเกลือลงไปนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ต้มไปอีกพักใหญ่ๆนะครับต้มจนกะทินะครับเริ่มจะง่วนนะครับแล้วเราค่อยใส่นะครับเป็นน้ำตาลทรายตัวนี้ลงไปนะครับน้ำตาลทรายแดงนะครับเดี๋ยวไปต้มไปสักพักนึงก่อน แล้วก็พอน้ำกะทินะครับ เริ่ม นะครับระเหิดระหายหายไปในอากาศนะครับเนี่ย ก็เริ่มจะมีความแห้งนะครับเราก็จะใส่ นะครับเป็นน้ำตาลลงไปเดี๋ยวนะครับขอตวงนะครับ จากปริมาณกุ้งนะครับกุ้งทะเลครึ่งกิโลนะครับผมว่าใส่สัก3 ทัพพีนะ นี่นะครับ นี่หนึ่ง นะครับกุ้งหวานมันต้องหวานนะครับ นี่นะครับหนึ่ง นะครับ สองนะครับ แล้วก็ นะครับสองทัพพีกับอีกนิดๆนะครับแล้วก็คนนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวมาดูกันตอนสุกตอนเสร็จ นะครับพร้อมเสิร์ฟ